สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุมทุกคนมาพอกับบัลลัดอีกคือเก่ามาครับพี่น้อง มากิน พะโล้หมูด้วยพี่น้องนี่ หมูพะโล้หรือว่าพะโล้หมูนี่แหละบัลลัดก็ว่าถึงเนี่ย แซ่บๆเลยพี่น้องมามาเฮ็ดได้กินเองน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เฮ็ดเองนะครับไปตาดเลยพี่น้องมามา อืม เยิ้ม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 ทางพี่พี่น้องเป็นกำลังใจบัลลัดเด้อครับ <laughs> กิน อืม ข้าวเหนียวพี่น้อง อืม อ๋อ ปลากระซอง ปลาหากินยากเลยพี่น้อง อืม ครับ แซ่บแซ่บ อืม น้ำจิ้มคักเลย อืม แซ่บ ข้าวห่อนพี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ อืม ไข่ต้ม ต้มเองตุ๋นเองแซ่บแซ่บ อืม น้ำจิ้มเฮ็ดเอง แซ่บ เฮ็ดเองทุกอย่าง อืม เนื้อแน่นๆเลย อืม อืม ตั้ม แบบนี้ ข้าวข้าวห่อนโอ้ กินกับอะไร อืม หนัง กระดวดเลย อืม เยอะเลย อืม ครับ ดูพี่น้อง แน่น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 ๆ <laughs> อืมมามา เยอะเลย อืม อืม ครับ อร่อย อืม เห็นที่จะกระโดงจิ้มอะไร <laughs> แซ่บ ไก่สีขาว ยำมะตูม แซ่บ อืม อืม ข้าวฮ้อน อืม น้ำมัน แหม เหลือเลย อืม ยอด อืม ใช่ ข้าวฮ้อนกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามบาลาดเด้อเพื่อให้บาลาด ทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ